อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือถ้าจะไม่เซ็นเพราะว่าจะมีข้อกฎหมายจะมีอะไรเนี่ยก็ออกมาบอกประชาชนให้รับรู้เพราะว่าเอ่อไม่เหมือนในยุคทักษิณใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ข้าราชการที่มันเซ็นอะไร
อืม
ทำอะไรมั่วไปหมดอ่ะ
ค่ะ
ขอให้เพียงถูกใจ
อืม
ทักษิณเดี๋ยวได้ตำแหน่งมาอันนี้ถ้าคิดว่ารัฐบาลนี้มีอะไรข้อกฎหมายมีหลักปฏิบัติที่ไม่ถูกก็มาบอกให้ประชาชนรับรู้
อืม
จะมาอ้างไอ้นู่นไอ้นี่ก็ศึกษาสินะมีหน้าที่เนี่ยถ้าจะมีที่จะไม่เซ็นได้มีมีมีเงื่อนไขมีเหตุผลที่ไม่เซ็นได้ก็มาบอกประชาชนไม่ได้ว่าแต่มาอื้อ อมพนำไม่ได้ แต่พูดคลุมเครือไม่ได้นะหรือถ้าไม่กล้า
ค่ะ
นะเพราะว่าไม่อยากขัดแย้งเอาอีกฝ่ายนึงเดี๋ยวกลับมามีอำนาจแล้วตามเล่นงานก็ อย่าอยู่
คุณอย่าลืมว่า ปลัด คนปัจจุบันที่กำลังเกษียณและคนที่เข้ามานั่นนะ ก่อนหน้านั้นมีคนอยู่สองคนคือวัชรีมุกตยนใช่ไหมเจ้าป้านั่นนะ
อืม
แล้วก็ยันยงพวงเรียละพวงราช
โอ้โหนี่จ๋าจ๋าสองคนนี้
ตัวพ่อเลยนะตัวพ่อตัวแม่
เออ
เป็นปลัดที่ดูแบบอำนาจเยอะมากเลยเนาะ
เลยนะ ตัวพ่อตัวแม่เลย
ใช่